สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมพ TRAVERSAL นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแมพแล้วนะครับ เฮียโล้นนอนตายสัตว์ เฮียแม่งลุกมาแล้วใครเนี่ยกูอะ ไหนดูแท็บเมนูเลยเดี๋ยวว่า F ไป take cover backspace drop weapon now attack R เป็นคลิก space เป็นน่าจะเก็บของครับ เชี่ยได้มีดวะไปลุย อันนี้คือ หยิบมีดแล้วกด space bar ตัดเชือก โอเคไปกันต่อ เชี่ยแต่เกมนี้แม่งภาพสวยอ่ะ โอ้ยผมไปเจอเหยื่อคนแรกครับแม่งโดนกูแน่เฮียเนี่ย โดนกูสักทีแล้ววะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง เฮียจะกระบองเหล็กมาวะ พร้อมดันเลย โอเคครับแมปโคตรสวยเลย จะวิ่งดูทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งดูขึ้นดูไปดูด้านบนกันนะครับ เจอขวานละเอาไงวะ งั้นกูขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน พูดมึงใครเนี่ย มึงใคร มาดิ โอ้ยกูตีอยู่ เมื่อกี้ไม่นับนะครับคุณดู โอเคคุณดูผมมาแก้ตัวอีกรอบนึง ไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมจะ ย่อไปเอานะครับนี่ มึงก็กูตอนที่ต้องล่วงกันก่อนแล้ววะไอ้เหี้ย ดูแม่งโคโลกิเลยสัตว์ โลกิดีวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะซ่อนตรงนี้เดี๋ยวเรามันวิ่งมาเดี๋ยวเรามันวิ่งมาเดี๋ยวมึงโดนกู มันก็โดนกูดิเหี้ย ทำเก่ง เปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าครับ มาเชเต้ มาเชเต้ ผมจะวิ่งให้ระวังนะครับ ไม่รู้ด้านหน้ามีอะไรไหม ห้องเหรอ
มึงใครเนี่ย
เหี้ยมึงโดนกูหน่อยวะ ไอ้สัส มึงมาเหอะ เหี้ยมึงต้องตายเหรอวะไอ้เหี้ย มาดิ ไอ้สัส มาเหอะ โอเค คนดูเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันต่อ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูฝั่งขวาก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมเปิดบาร์เล็กกันก่อนนะ เชี่ย กูอยากรู้อ่ะ กูปาใส่หัวแม่งจะได้ปะวะ ไอ้เหี้ย กูปาเบิด มาเลยวะ โอเค เดี๋ยวกูไม่สนเหี้ย กูจะวิ่งไปเอาคาตานะไอ้สัตว์ กูเจอเหี้ย กูได้คาตานะกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย อยู่อะ นี่ไง ที่ตัวคนเดียวไอ้สัส ไอ้เหี้ยให้กูทำเหี้ย จะหาโคบาแมน อ๋อ ขออยู่ตรงนี้นานๆเดี๋ยวแม่งก็มาเองอะ เห็นเงาเห็นเงา เหี้ยโดนกูสักทีหรอ แค่นี้มันจะยากเหี้ยวะ ตัวโคบา แต่กูไม่ไหวไอ้เอ็กวิ่งแล้วไอ้สัส โอเคครับคนดู ตรงนี้ก็จะเป็น gameplay คร่าวๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ